อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ รูปลักษณ์หน้าตาเปลี่ยนไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือจริงๆแล้วเป็น ไอ ดี สำรองนะคะ อ่า จะอยู่ในเครื่องมือถือนะคะ ก็คือตัว Redmi Note เก้า เอส นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของมือถือ ซึ่งวันนี้จะเอาเครื่องนี้มาทำ quest นะคะ เพื่อที่จะได้ รีวิวมือถือไปด้วยว่ามันต่างจาก เอ่อ ให้ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าต่างจากคลิปอื่นๆยังไง เพราะว่าคลิปอื่นๆเนี่ยจะใช้เป็นตัว iPad Air สาม นะคะ นี่เดี๋ยวลองดูกันว่ามันช้ามันกระตุกมันแหลก หรือว่ามันลื่นกว่า ตัว iPad ไหมนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ Snapdragon จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง หรือ สามสิบ เนี่ยแหละค่ะ G นะคะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวขึ้นข้อมูลไว้ให้กันแล้วกันเนาะ แล้วก็ วันนี้นะคะเราจะเอาน้องม้านะคะไป ทำ quest ก็คือวันนี้ quest ประจำวันของวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ quest วันนี้ก็คือ จะต้องไปรับ artifact ของถ้ำ Hunter นะคะ ก็คืออยู่ นี่เลย อยู่ข้างล่างเนี้ย นะคะ โดยที่เราจะขี่ม้าไปนะคะ เห็นไหมว่า นี่คือตัดตัด map เลยนะคะ จากบ้านเราตรงเนี้ย คือลงมาที่ถ้ำ Hunter ทางใต้เลยเนาะเขาเรียกว่าข้าม map กันเลยทีเดียว แล้วก็เราจะใช้พี่ม้าตัวนี้นะคะ เป็นม้าแข่ง อ่ะเดี๋ยวลงก่อน เป็นม้าแข่งนะคะ เขามีค่าพลังม้าอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ เท่ากับว่าเป็นระดับ Racing ก็คือม้าแข่ง เนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีม้าอยู่ที่บ้านลองดูระดับอ่า อ่าพลังม้าของตัวเองนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งยิ่งค่าพลังน้อยเนี่ย มันก็จะมีระดับที่ต่างกันไปนะคะ ก็จะเป็นระดับของ Lazy ก็คือม้าที่ขี้เกียจที่สุดนะคะ ค่าพลังเขาจะน้อยมากๆ ม้า normal ก็คือจะไม่มีชื่อนำหน้านะคะ ก็จะเป็นแค่ชื่อม้าปกติ นะคะ ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น Swift นะคะ แล้วก็ Maiden ต่อจาก Maiden ก็จะเป็น Racing นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น Thoroughbred นะคะ ม้าทำงาน เขาเรียกว่าอะไร ม้าลากเลื่อน ม้าขนของอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ระดับที่เรามีอยู่ก็คือ Racing นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไป ที่ถ้ำ Hunter กัน เดี๋ยวเราดูซิว่า ด้วยค่าพลังม้าของเขาเนี่ย นะคะ จากตอนนี้ประมาณ หนึ่งทุ่มยี่สิบสี่นะคะ เราจะถึงถ้ำ Hunter ที่เวลาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่ก็จะเห็นว่าเครื่องโทรศัพท์เนี่ยจะค่อนข้าง แหลกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครปวดหัวเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ นี่จะได้เป็นการรีวิวตัวเครื่องนี้ไปเลยนะคะว่า มัน มันเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ iPad เนาะ ซึ่งเอาจริงๆถ้าถ้ามันไม่แหลกอะ คิดว่าม้าตัวนี้น่าจะขี่ได้เร็วแล้วก็ลื่นกว่านี้นะคะ อ้าวหลุดไปแล้วนะคะ <laughs> โอ้ย เครื่องแบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าใหม่ เข้ากันสดๆนี้เลย จะได้เป็นการรีวิวมือถือไปด้วยเนาะ เสียเวลานิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วย โอเค เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ เข้ามาถึงก็โดนอาเจนทำร้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เสียเวลาเลยอะ เลยไม่ได้วัดความเร็วม้าจริงๆเลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขากลับเราย้ายไปไปเล่นใน iPad ดีกว่า อันนี้ขาไปเราลองใช้ตัวนี้ก่อนเนาะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ ก็เดี๋ยวคงจะต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าอันนี้ทุกคนก็จะได้ดูรีวิวมือถือไปเลย เอาสะดุดเฉย ไปไปไป นี่วิ่งลัด ลัดเลาะไปเลยนะคะ แบบไม่ดูแมปด้วย <laughs> เอากับเขาสิ วิ่ง ไปเลยพี่ม้า เราไม่ต้องสนใจแรปเตอร์ตัวนั้นนะคะ เราวิ่งผ่านไปเลย แต่ถ้าหลุดเนี่ย มีซวยเหมือนกันนะ มันก็จะแบบโดนทำร้ายระหว่างที่เราหลุดได้อะ ม้าไม่เป็นไรหรอก ตัวเราเนี่ยสิ ยา เลือดลดไหม เอือ โอ้โห ลดไปเยอะอยู่นะคะ เอาติดอีกแล้ว เสียเวลาแวะฟาร์มเบอร์รี่ให้เขากินอีก ไปกันต่อ เอาแวะอึ ไปกันต่อเลย ตรงนี้น่ากลัวก็คือบาริโอนิก ไม่มี มีแต่ปลาปิรันย่า ไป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  อืม สำหรับ quest วันนี้ก็ภาพมันก็คงจะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววัน วันไหนเดี๋ยวลองเอา iPad อะ อัด อัดพี่ม้าเนี่ยชมวิ่งชมบ้านอื่นๆในเกาะเราดีกว่า อันนี้ตอนที่ลงคลิปอะค่ะ จะไม่เร่งความเร็วเนาะ เพื่อให้ทุกคนอะได้เห็นว่าความเร็วของม้ามันแค่ไหน แล้วก็ความเร็วของมือถืออะมันแค่ไหนนะคะ เนี่ยก็จะ ก็จะแหลกประมาณนี้ อันนี้ก็คือ Snapdragon เจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่เอาจริงๆก็คือถ้าสมมติว่าเราไปซื้อ Snapdragon แบบ แปดร้อย กว่า คือราคามันก็จะดีด ดีดขึ้นไปประมาณ สาม เท่าอะค่ะ คือเครื่องนี้ซื้อมาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะคะ ก็จะได้ Snapdragon เจ็ดร้อย นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่อง แปด Snapdragon แปดร้อย กว่า ก็คืออย่างน้อยก็คือจะต้องแบบ หนึ่งหมื่น อัพอะ บาง บางอย่างนี่ก็คือแบบเกือบ สองหมื่น ด้วยซ้ำนะคะ บางยี่ห้ออะ บางรุ่นอะไรเงี้ย นี่ก็ถือว่าพอรับได้นะคะ สำหรับ สำหรับเครื่องที่ราคาแค่ เจ็ดพัน บาทเองอะ ถือว่าพอ เฮ้ย จระเข้งับ จ้ำด่วน ด่วนเลย นี่คือวิ่งมาถูกไหมเนี่ย นี่คือวิ่งมาถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปให้พ้นจากตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้โห เออ ค่อนข้างแหลกเลยทีเดียวเชียวแหละ ไหนดูรอบๆซิว่า เหมือนว่าเราจะใกล้ถึงแล้วนะคะ ไม่ใช่วิ่งกลับมาวนกลับเข้าเรดวูดนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมปดูดีกว่า อ่า ใกล้ถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องข้ามเกาะนี้ไปนะคะ ก็จะถึงละ ไปเลย คลิปเนี้ยถ้าแบบเอาความเร็วตามเวลาจริงอะ่ะ ก็คือจะไม่ได้เร่ง speed คลิปนะคะ รวมถึง speed ของเสียงพูดด้วย ฉะนั้นทุกคนอาจจะรู้สึกแปลกหูไปกับเสียงนะคะ ที่ตอนแรกเสียงมันจะเหมือน chipmunk อะ แต่เพราะว่าเราเร่ง speed ของวิดีโอนะคะ เพื่อไม่ให้การบรรยายเนี่ยมันดูน่าเบื่อเกินไป เพราะฉะนั้นอะคลิปเนี้ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องลงแบบไม่ไม่เร่ง speed คลิปนะคะ ฉะนั้นเสียงก็จะแมนขึ้นกว่าปกติประมาณสามเท่า <laughs> เฮ้ย เราก็อาจจะน่าเบื่อขึ้นด้วยโอเคเราข้ามเกาะมาแล้ว นั่นไง ซอกนั้น ซอกนั้นคือซอกที่เราจะต้องเข้าไปนะคะ ทำ hunter ยาก โอ้ย เอาเอาม้าจะตายก่อนไหมเนี่ย คือเอาจริงๆคือ speed เขาดีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้อัพเลือดเขามาสักเท่าไหร่เลย แล้วก็ยังไม่หยุดโดดนะ ฟิวโอเค เรามาถึงซอกแล้วนะคะ ใช่ซอกนี้ไหมเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นซอกนะคะ อีปากถ้ำของถ้ำ hunter เนี่ย ดูก่อน อ่า เนี่ย เนี่ย ซอกเนี่ย ถูกแล้ว ไป เราเข้าไปในซอกกัน ชุบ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  ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาเครื่องเนี้ยลงไปทำ quest ถ้ำอ่ะ ก็ไม่แน่นะคะว่าแบบเราจะรอดไหมอ่ะ เพราะว่าถ้าหลุดในถ้ำอ่ะ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะแบบโดนรุมตีนะคะ อุ้ยซอกมันอยู่ตรงนี้ ขอโทษค่ะ นี่ซอกอยู่ตรงนี้ เราต้องลงไปในซอกนี้ ยืบอุ้ย มี เออ นี่ไงปากถ้ำอยู่นี่ โอเค ไหนลองดูซิว่าเราจะเอาพี่ม้าเข้าไปได้ไหมนะคะ เดี๋ยวดูเวลาก่อน สามสิบเอ็ด นะคะ เมื่อกี้เราวิ่งออกตัวมาที่ทุ่มยี่สิบสี่เนาะ ใช้เวลาไปประมาณเจ็ดนาทีหรือเปล่า ถูกไหม ไม่แน่ใจ โอเค มา เรามาลองเข้าถ้ำกันดีกว่านะคะ เอ เอ ตัวนี้ยังไม่มี skin สายฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะลองใส่ skin ลาวาลงไป เพื่อความสว่างแล้วก็เพื่อความแหลกด้วยนะคะ <laughs> มาดูกันว่าเครื่องมันจะทนได้แค่ไหนเนาะ เราเอาม้าเข้าไป ม้าจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวปั๊มเลือดให้ม้ากันหน่อยดีกว่า เผื่อว่าเขาจะมีสิทธิ์รอดนะคะ <laughs> ไม่อยากให้ตายเลย ตัวนี้กว่าจะได้มายากมากนะ ผสมเป็นปีอะค่ะ โอ้ย แหลกพอสมควร นี่เดี๋ยวค่อยๆเดินเนาะ เพราะว่าม้ามันค่อนข้างเร็วนะคะ เดี๋ยวมันจะไปผิดทางถ้าแบบเรากดวิ่ง แล้วเดี๋ยว เอ้ย เสียงดังไปนะ ขอปรับเสียงแป๊บนึง ออดิโอนะคะ ปรับเบาเท่านี้เลย โอเค คือถ้าเกิดว่ากดวิ่งในเนี้ย คือม้าน่าจะแบบพุ่งไปเลยอะ แล้วมันจะทำให้หน้าจอมันปวดหัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปช้าๆดีกว่า จะได้เป็น tutorial ให้สำหรับคนที่ไม่รู้ทางในถ้ำนี้ด้วยเนาะ จะได้ดูกันทัน ปกติจะเป็นแบบ speedrun ใช่ไหม แต่อันนี้ค่อยๆไปนะคะ จุดจุดจุด เอ้ยเอ้ย เผลอกดวิ่ง โอเค พอถึงทางแยกนี้นะคะ เราจะค่อยๆเลาะไปทางนั้น หรือเราจะลงหน้าผาตรงนี้เลยก็ได้นะ ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนกัน ลงได้นะคะ มีแมงมุมไหมเนี่ย อุ๊ย มีแมงป่องหนึ่งตัว ทุกคนเห็นความแหลกไหม เอ้ย อ๋อ ตกใจนึกว่าจะหลุด ถ้าหลุดนี่เอาจริงๆซวยมากๆเลย เพราะว่ามันจะกัดเราหลับด้วย แล้วก็แบบ โอเค ไปกันต่อ เมื่อกี้พอกดยิงแล้วเผลอไปกดหยุดการบันทึกหน้าจอนะคะ โอ้ เพียบเลย ถอยก่อนลูกจ๋า อยู่บนม้าก็ใช้ปืนค่อนข้างลำบากนะคะ แต่ว่าม้าเขามี skill การดีด นี่ หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้ นี่ ใช้ ใช้หัวขวิดนะคะ เออ นั่นอีกหนึ่งกอง เปิดก่อนได้เปรียบ อืม เอ้ย งู เดี๋ยวลองใช้ม้าสู้ดู ม้าสู้ไหวไหม นี่แน่ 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 อืม เตะงู ผัดกันทำสลบนะ ดูซิว่าใครจะสลบก่อนอะ อือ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 ด้วง ด้วงจะมาทำร้ายพี่ทำไมอะ ไม่ได้ทำอะไรให้เลย ไม่อยากทำด้วงเลยอะ คือด้วงมันแบบเป็นตัวเป็นมิตรอะ เอาเอาเอา นี่ ถีบเลย ถีบเลย ถีบมันลูก อืม อืม ไอ้นี่ด้วย เลือดเท่าไหร่เนี่ย สามเจ็ด นี่แน่ เวลตั้งสองร้อยเก้าสิบนะ รีโหลดกระสุนกันนะคะ ตรง artifact ไม่แน่ว่าอาจจะมีกองหนึ่ง อันนี้ทุกคนนี่คือบ่อน้ำนะ ซึ่งเดี๋ยวเราใช้โหมดถ่ายรูปนะคะ พาไปดูข้างล่างกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินตัวอะไรมันเดินมา ด้วง ทำไมอ่ะ ไม่อยากทำด้วงเลยอ่ะ ไปดูบ่อน้ำต่อ เห็นไหม มีตัวอะไรดึกดื่อยอยู่ตรงนี้ โอ้โห นึกถึงหนังเรื่องอนาคอนดาเลยนะคะ <laughs> ที่มันแบบอยู่ใต้น้ำแล้วก็แบบโจมตีเรา มี artifact ปลอมอยู่ตรงนู้นด้วย แล้วก็มีปลา angler นะคะ บางทีเราก็จะเจอปลาไหลได้นะ สำหรับบ่อนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาเบอร์รี่ขาวให้ลูกกินดีกว่า จะได้เลิกหน้าจอม่วงๆสักทีนะ ลงแล้วนะคะ ค่าสลบ กินไปให้หมดเลย แล้วก็ให้กินเบอร์รี่ธรรมดาด้วย โอเค หน้าจอดีขึ้น ไปเดินต่อ ต๊อกแต๊ก ต๊อกแต๊ก มีแมงมุมต้อนรับเราหนึ่งตัวนะคะ สองตัว สามตัว ก็สี่ตัว จะเยอะไปไหน เดินไม่ได้ ข้ามไป ข้ามไปดิ โอ้ย อะไรกันนักกันหนา นอกจากจะอันตรายแล้วยังขวางทางอีก อุ้ย เดี๋ยวนะ ไหนๆก็ไหนๆละ น้อง พี่ม้ารออยู่นี่ก่อนนะ จะน้องหรือจะพี่ <laughs> เอาไงแน่ ไม่ต้องชูไม้ชูมือนะครับ เอ้ย เปิดก่อนได้เปรียบ artifact อยู่ตรงนู้นนะคะ เอ้ย ซึ่งถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะ ยิงก่อน เฮ้ย ทำไมไม่โดนนะ อ๋อ เป็นของคนอื่น เผ่าอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค ซึ่งถ้าเรามาด้วยตัวเปล่านะคะ เราสามารถมาทางรูนี้ได้ มันจะใกล้กว่านะ แต่ว่าพอดีขี่ม้ามา ม้าไม่ ม้าเนี่ย มันไม่สามารถผ่านรูนี้ได้นะคะ แค่เปิด artifact ดีกว่า คือแบบเป็นการทำ quest ที่เสียเวลามาก ปกติมันจะเร็วกว่านี้นะ <laughs> นี่มันยากตรงที่เราเอาม้ามาด้วยนี่แหละ โอเคนะคะ กลับและ reload กระสุนก่อน อยู่บนม้ามัน reload ไม่ได้ โอเค ม้าเป็นไงบ้าง เก็บไปเป็นที่ระลึกนะคะ นี่ นี่ ขวางทางดีนัก ทำไมหนักอะ หนักเนื้อนะคะ ลงไป ทิ้งไป เออจึ๊ด เออจึ๊ด สวัสดีจ้า กลับดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวขากลับเนี่ย เราจะ test การวิ่งกลับด้วย iPad ดีไหม เฮ้ย เอ้า พวกนี้นึกว่าเป็นศพ เปลี่ยนใจนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวความเร็วของม้าเนี่ย เดี๋ยวจะใช้ iPad นะคะ อัดเนาะ เอา เอาตัวละครอีกอันนึง มาวิ่งให้ดูดีกว่านะคะ อันนี้คือแบบมือถือมันแหลกมาก ทำให้เราแบบไม่รู้ความเร็วของม้าที่แท้จริงนะคะ นี่ไง นี่ถ้าโจมตีของม้านะ ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ที่สามารถสลบได้อะ ก็สามารถทำสลบได้ด้วย ด้วยท่านี้นะคะ แต่ต้องตีนานแค่ไหนไม่รู้นะ อืม เดี๋ยวเวลา ไปดีกว่า นี่เราสามารถขึ้นทางนี้ได้นะคะ ได้ไหมเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครเราอะขึ้นได้ ก็จุดจุดจุดอ๋อ ขึ้นได้อยู่ เล็กก็กระโดดนะคะ ก็จะได้ละ เรากลับทางเดิมเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยคนส่วนใหญ่จะหลงนะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นรูนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตรงไปตรงนี้ ซึ่งเป็นทางที่ผิดนะคะ จะอ้อมโลกไปไหนก็ไม่รู้ ไปที่อีกฝั่งหนึ่งของบ่อน้ำที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาที่รูนี้นะ ส่วนใหญ่เราจะแบบเดินเร็วไปแล้วแบบมองไม่เห็นรูก็คือพลาด แล้วก็คือพอหลงทีเนี้ยทางไม่คุ้นอะ <laughs> ไปกันใหญ่เลยทีเดียว โอเค ค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวม้ามันไปผิดทาง ตรงนี้แล้วเราก็ เอ้ย นั่นไง นั่นไง มันต้องไปทางนี้ ชึบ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  ไป ไต่ขึ้นไปเลย โอ้ย เห็นปากถ้ำแล้วนะคะ ตรงนู้น อุ๊บ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับ quest วันนี้ อ้าว ออกมาข้างนอกมืดเลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอติดเรื่องความเร็วม้าเอาไว้ในคลิปอื่นที่ใช้ iPad อัดหน้าจอนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ